สวัสดีครับ ผมเลเชษฐ์สิทธิ์จากบริษัท codemobiles นะครับ ในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาติดตั้งนะครับเจ้าตัว Python Compiler นะครับ บนเครื่อง Mac OS นะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยก็จะมีการพูดเกี่ยวเรื่องของการติดตั้งนะครับ Python บน Mac OS ในกรณีที่เราไม่เคยติดตั้ง Python มาก่อน แล้วกรณีที่เรามีการติดตั้งมาแล้ว แล้วเราต้องการจะอัปเกรดนะครับ เบื้องต้นก่อนนะครับ การติดตั้ง Python เนี่ยนะครับบนเครื่อง Mac เนี่ย บางคนอาจจะเริ่มจากการไปที่เจ้าตัว หน้าเว็บไซต์ของทาง python.org แล้วก็ดาวน์โหลด ประเด็นคือไอ้ตรงนี้ถ้าเกิดเป็นเครื่อง Mac เนี่ยนะครับผมไม่ค่อยแนะนำให้เป็นลักษณะดาวน์โหลดไฟล์ installer แนะนำว่าให้เราทำการติดตั้งผ่านตัวซอฟต์แวร์ Package Manager นะครับหรือมันเป็นซอฟต์แวร์ที่เอาไว้ติดตั้งพวกโปรแกรมเสริมนะครับ เป็นไงเราต้องการติดตั้ง Node.js ติดตั้งพวก ซอฟต์แวร์เสริมอะไรก็แต่แล้วตามแล้วแต่นะครับที่เป็นซอฟต์แวร์ทางด้านเกี่ยวเรื่องการเขียนโปรแกรมบน macOS เนี่ยมันจะมีซอฟต์แวร์ตัวนึงชื่อว่า Homebrew นะครับซึ่ง ผมได้ทำการเขียน instruction นะครับของ Homebrew เนี่ยนะครับ ว่าจะต้องลงไงเนี่ย ลงมาใน GitHub นะครับก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับคนที่ต้องการดู Source code นะครับดูขั้นตอนก็สามารถที่จะไปดูที่ตรงลิงก์บริเวณนี้ได้นะครับ ผมก็จะทำการสร้างไฟล์ชื่อว่า install ก็มีทั้งเครื่อง Windows แล้วก็เครื่อง Mac เบื้องต้นก่อนนะครับ เราต้องทำการลง Homebrew ก่อน ซึ่งวิธีการเช็คว่าเราลง Homebrew แล้วหรือยังเนี่ย ก็ง่ายๆเลยก็คือ เริ่มจากการขอมันติดตั้งเจ้าตัว Python ก็คือ brew install python นะครับ ถ้าเกิดเราพิมพ์คำสั่งนี้ไปมันไม่รู้จักคำว่า brew เนี่ย ก็ให้ก๊อป บรรทัดนี้นะครับ ยาวๆเนี่ย ไปวางที่ terminal มาดูกันเลยครับ ก็เบื้องต้นก่อนผมเปิด terminal ขึ้นมา อันนี้คือติดตั้งไปก่อนหน้านี้แหละ วิธีการเช็คคือเปิด terminal นะครับ วิธีการเปิดก็มาที่ Spotlight แล้วก็พิมพ์คำว่า ter มันก็จะเปิดโปรแกรม terminal แล้วก็พิมพ์คำว่า brew นะครับ ถ้าพิมพ์เข้าไปเนี่ยเรารู้สึกว่ามันเหมือนกับมันรู้จักคำสั่งเราเนี่ย ก็ถือว่าได้นะครับ หรือจะเป็น brew ขีด version แบบนี้ก็ได้ โอเคไหมครับ ถัดมาก็คือเช็คก่อนว่าเครื่อง Mac เราเนี่ยมีการติดตั้งตัว Python อยู่แล้วหรือเปล่า แล้วก็เป็นเวอร์ชันอะไร ก็วิธีการก็คือพิมพ์คำว่า Python ครับ แล้วก็ดูว่า <coughs> เวอร์ชันอะไรนะครับ ผมก็ enter ผมเพิ่งทำการติดตั้ง Python เวอร์ชันใหม่ล่าสุดไปเลยก็คือ 3.9.2 แต่ถ้าเกิดก่อนหน้านี้เป็นเวอร์ชันเก่านะครับ ในคลิปนี้จะมีวิธีการอัปเกรดนะครับ ซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งใหม่หรือเขาเรียกว่าอัปเกรดเนี่ย เราจะไม่ต้องทำการลง Homebrew ก่อน วิธีการลงก็อย่างที่บอกนะครับ ก็ก๊อป เจ้าตัวลิงก์เนี่ยมาใส่ที่ Terminal แล้วก็ Enter ได้เลยนะครับ ก็แต่ถ้าเกิดเราหาลิงก์นี้ไม่เจอนะก็ Google ครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า install นะครับ home แล้วก็ brew นะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ลิงก์แรกเลยครับ จากนั้นก็ทำการ copy ในการกดไอคอนเนี่ยมาใส่ที่ terminal แล้วก็ enter มันก็จะทำการ run เป็นลักษณะเป็น step by step ไป คราวนี้ในการติดตั้งเนี่ยต้องอย่าลืมว่าเราจะต้องมีการเดี๋ยวถ้าเกิดเราไม่มีการลง Xcode อยู่นะครับ ตัวเครื่องมือ Xcode ถ้าเราไม่มีอยู่เดี๋ยวมันจะขอทำการดาวน์โหลดเขาเรียกว่า Xcode นะครับ command line tool นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดไป ซึ่งจะเห็นว่าเนี่ย <coughs> กว่าจะติดตั้งได้เนี่ย มันก็จะมีดาวน์โหลดนู่นดาวน์โหลดนี่ ก็ใช้เวลานิดนึงนะครับ ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ ที่จะใช้เวลาดาวน์โหลดสำหรับคนที่ยังไม่เคยมีเจ้าตัว Homebrew มาก่อนนะครับ หลังที่ติดตั้งเสร็จปุ๊บ อะไรเสร็จปุ๊บ เราก็เริ่มลง แล้วก็นะครับ ติดตั้ง Python ด้วยการใช้คำว่า brew install นะครับ แล้วก็ Python ก็ก๊อปตัวนี้แหละนะครับ มาวางที่ command line แล้วก็ enter เลย ซึ่งผมก็ทำการติดตั้งไปก่อนหน้านี้แหละ มันก็จะทำการดาวน์โหลด แล้วก็ติดตั้งให้เราเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ คราวนี้ในการติดตั้งบางทีมันจะชอบขึ้น error นะครับ เนื่องจากว่าอะไรครับบางทีมันจะเช็คว่าเครื่องเราเนี่ยมี Python เวอร์ชันเก่าติดตั้งอยู่แล้วนะครับเราต้องการติดตั้งเวอร์ชันใหม่มันจะไม่ยอมนะครับ ก็คือพูดง่ายๆมันอาจจะมีปัญหาได้ error ได้นะครับ <coughs> วิธีการคือถ้าเกิดเราไม่เคยเรามี Python อยู่แล้ว เราต้องการจะอัปเกรด เราต้องเปลี่ยนจากเขาเรียกว่า brew install Python เป็น brew upgrade นะครับ Python แล้วก็ระบุหมายเลขเวอร์ชันของ Python ซึ่งถ้าเกิดเราเขาเรียกไม่รู้ว่ามันมีหมายเลขอะไรบ้างเป็นตัวใหม่ล่าสุด แล้วก็มาที่หน้าเว็บไซต์ของทาง python.org นะครับ แล้วก็มองหาตัวที่ชื่อว่า Active Python Release แล้วก็ก๊อปเนี่ยแหละนะครับ มาวางเป็น at sign ต่อท้ายนะครับ ก็จะเป็น brew update and upgrade Python นะครับ นี่คือการติดตั้งนะครับ ก็หลังติดตั้งเสร็จแล้วเราก็อย่างที่บอกวิธีการเช็คง่ายๆว่านะครับ เราติดตั้งจริงหรือเปล่าก็ Python ครับ แล้วก็ขีด version เพื่อดูว่าเป็นเวอร์ชันใหม่จริงไหมนะครับ และนี่ก็คือวิธีการติดตั้งเจ้าตัว Python Compiler นะครับบน Mac OS นะครับ แล้วก็การอัปเกรดด้วย หวังว่าเพื่อนๆคงไม่งงกันนะครับ ก็สรุปอีกทีนึงก็คือว่านะครับ ถ้านึกไม่ออกเนี่ยก็มาที่ตรงส่วนนี้ครับ Mac นะครับทำการเช็คก่อนว่ามีการติดตั้ง Homebrew หรือยังนะครับ วิธีการเช็คก็คือพิมพ์ว่า brew ขีด version ถ้ามีติดตั้งแล้วนะครับ มันก็จะบอกเวอร์ชันมานะครับถ้าเกิดไม่ติดตั้งก็คำสั่งนี้เพื่อทำการติดตั้งเจ้าตัว Homebrew จากนั้นเมื่อติดตั้งเสร็จปุ๊บก็ทำการติดตั้ง Python ผ่านตัว Homebrew ในการ brew install แล้วก็นะครับถ้าในกรณีมี Python อยู่แล้วต้องการอัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่ก็ brew นะครับอัปเกรด Python เป็นเวอร์ชันใหม่ตรงนี้ แต่ก็ต้อง make sure ว่า Python ไอตัว brew เรามีการติดตั้ง ถ้าไม่มีก็ตรงนี้อีกทีครับ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ